สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนมารับจ็อบ ดันดินครับ ดันรถละ100 10 ล้อหนึ่ง10 ตัก ดันปิดคลองครับ โดยใช้ใบดันครับ รถโฟร์วิน
อันนี้ผมดันแล้ว จากที่เป็นคลองครับรกๆดูสภาพที่ผมยังไม่ได้ดัน บ้านหลังนี้ครับ บ้านคนมีกระตัง จัดให้ พอได้ใช้ครับค่ากับข้าว เขาเทผมจะให้เขาเทตรงนี้ เนี่ยรถหนึ่งจะได้ประมาณ3 เมตรเพราะร่องนี้มันลึก ลึก2 เมตรกว่า กว้าง2 เมตรกว่า เนี่ย ปิดคลองรกมากครับเจอเนี่ยครับรถดินกำลังมา10 ล้อหนึ่ง10 ตัก ตักละคิวครึ่ง
ดูการเทครับ 10 ตักนะครับเนี่ย ลึกมาก หลังจากนั้นผมก็จะดันเนี่ยครับ ดันลงร่อง และเกลี่ยให้เสมอพื้นดินเก่า และแต่งขอบ มาดูกันเดี๋ยวมันจะได้กี่รถ
เหลือหน่อยนึงแต่งขอบ
เนี่ยครับ ไถหน้าดินไปกับปิดขอบ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ต้องคอยบอกท้ายรถ10 ล้อด้วยนะครับ เป็นเด็กรถด้วย เป็นคนดันด้วย รับจ็อบ2ทาง
ต้องคอยบอกทางด้วย ไม่งั้นรถติดรถตกร่องครับ งานเข้า10 บุ้งกีไม่โคใหญ่ ได้แค่นี้แหละครับ เกลี้ยง
เสียดายครับงานนี้ ฝนตก ทางเข้ากำลังดีๆ ฝนมา
ครับ ก็วันนี้เข้าวันที่2ละ วันที่2ของการถมดินบ้านคฤหาสน์นี่ครับ คฤหาสน์ชายเขา เข้าไป40รถแล้วครับนี่ยังไม่ถึงไหนเลย เป็นการรับจ็อบของผม เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าจะถมได้มากขนาดไหนละวันนี้ นะครับ ยาวสุดไปนู่น แล้วก็รอบบ้านอีก ทางนี้ก็ ยาวสุดไปอีกครับ ไม่อยู่ครับ ประมาณ60กว่ารถได้แล้วมั้งในความคิดผม ถ้าไม่พลาด เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะไปกี่รถ
วันนี้มีรถใหม่ๆมาเพิ่มอีก 5-6 คันครับ เราก็ได้งานอีกแล้วครับ ความหวังใกล้เข้ามาทุกขณะแล้ว
ขาประจำครับ มิดหายมิดหาย
เนี่ยครับ งานถมดินบ้านคุณมีตังค์ ใกล้จะเสร็จละ ไปได้เกินครึ่งแล้วครับ ตอนนี้ไป70กว่าเที่ยวละ ที่บ้านผมสั่งมาระยะทาง4 กิโล 1,500ครับ รถหนึ่ง10 ล้อ12 ตัก10 ตัก 10 ตัก 12 ตัก สั่งมาค่าดันผม กองละ100ตอนเนี้ย ไม่ปรับนะครับ ดันอย่างเดียว เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่า ผมจะกินเงิน รับจ็อบ บ้านคนมีกระตังได้เท่าไหร่ ครับ จากตีนเขานู่นมาถึงนี่ ร่องน้ำ ลึก3 เมตร กว้าง3 เมตร ถมมาหมดละ เหลือขอบบ้านครับ จะจบงาน เดี๋ยวมาดูกันความลึก ถม มิดดั้มไปเลยครับ ถมขอบบ้านแล้วก็ ถมในร่องน้ำนี่แล้วก็ขอบบ้าน เดี๋ยวเรามาดูกัน การดันคฤโหสถ์ของผม ลักษณะบ้านคนมีกระตัง ก็ สวยครับมากยังไม่ทันอยู่เลยนะครับนี่ ดูเขาสร้างอีกลักษณะหนึ่ง สมส่วนครับกับการจ้าง ระดับเงินแสน ของเขาวันนี้ นี่ตรงนี้ก็จะถมอีกครับ ถมแล้วปรับให้มัน slope เนี่ย งานของผม ก็ สมส่วนอยู่ครับ เนี่ยดูกองดินกองนึง ส่วนนั้นกองดินกองหนึ่งเทลงคลองเกือบหายครับ นี่เกิดออกซิเจนครับ ไม่คาดฝัน10 ล้อจมครับเกือบคว่ำต้องช่วยกันแก้ ขนาด ล้อลอยเลยครับเนี่ย เป็นงานที่เราไม่คาดฝันได้ ของวันเนี้ย ถ้าไม่เอา10 ล้อคันนึงมาดันไว้คว่ำครับ ครับ เสร็จแล้วครับ บ้านคุณมีกระตัง หมดไป130รถครับ ผมดันรถละ100ค่าดินรถละ1,500ไม่เกี่ยวกับผม ทิปพิเศษอีก 2,000 ก็พอได้อยู่ครับงานนี้ ถมคลองปรับดิน บ้านคุณมีกระตัง ถ้าเพื่อนถูกใจงานอย่างนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ผมจะพา หาทำงานที่อะไรพอทำได้ผมก็พาทำ ที่ได้กระตังครับ ขอบคุณครับที่กดติดตาม